ครับผมหลังจากถ่ายภาพเสร็จนะครับ เดี๋ยวมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองนะครับ
ของการพัฒนาประเทศที่สำคัญต่อไป การประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้จะมีการชี้แจงแนว
หลังจากถ่ายภาพเสร็จนะครับ ท่านรองจะไปเยี่ยมชมพื้นที่โคกหนองนาด้านนอก แล้วก็ถ่ายภาพ
ผู้ปฏิบัติงานที่เป็นบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปดสิบสี่ คน
ให้กับทั้งสองท่านครับ มากน้อยก็ถือว่าเป็นความมั่นคงทางอาหารชนิดหนึ่งนะครับ เราก็ได้ผลผลิตจากการที่เรานั้นได้ปลูก นะครับ
จังหวัดทั้งเทศบาลที่มานี้ที่มาในวันนี้ด้วยนะคะค่ะ
วันนี้มาทั้งจังหวัดเลยครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าดังทั้งอำเภอนะฮะ
วันนี้ทางโรงเรียนวัดโฆสิทธารามรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับที่ได้
แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนตลอดจนเป็นการปลูกฝังความรู้แนวทางตามศาสตร์พระราชา หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านชัยชาญสิทธิวิรธรรม ได้มอบหมายให้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดตามแนวทาง พระราโชบายด้านการนำทฤษฎีใหม่ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร โดยมีการผสมผสาน
จะมีเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆครับผม จะมีเช่นมะนาว กะเพราตะไคร้ มะเขือ ดอกแค แล้วก็ ต้นกล้วยครับผม
ไปไปเอากรอบ ไปเอากรอบโรงเรียนใหม่
ถ้า
ไปขอแม่เมย์
ถ้าเราจบแล้วคือจบเลยมันไม่ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเท่านี้ครับ
ไม่ต้องไปลอก
ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะ อ่าเอาเอาเท่านี้พอแล้วที่เหลือเดี๋ยว
อ่าหันหน้ามองนี้หันหน้ามองนี้
นี่มะเขือนะคะหน่อมะเขือค่ะ มะเขืองามสะพรั่งอ่ะลูกสาวมองกล้องพี่แม่ถ่ายวิดีโอหรือถ่าย
มาไปเอากัน
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ ถ่ายถ่ายตรงไหนตรงนี้เหรอ
แต่ที่ดีแล้วคนลงทุนกันดี อ่า
ธงมันบังพอดี โอเคครับ ครับผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์กระทัน เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
นะคะ ตรงนี้จะเป็นโคก
แล้วแล้วได้แผงโซลาร์เซลล์มาปั๊มน้ำยัง
ไม่ได้ค่ะท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนาธิ
ดังๆหน่อยลูกดังๆ
นะคะ ที่หนึ่งค่ะ ก็ในส่วนโคกนะคะ เราจะทำการปลูกป่าเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ในระบบรากนะคะ มีไม้ค่ะระดับคือไม้ระดับสูง
มะกรูด มะกรูดดกมากเลยครับท่าน
ไม้ชั้นกลาง ไม้ชั้นเตี้ย ไม้เลี้ยงดินแล้วก็
ทำให้ดินเป็นไงคะ
ดินอ่าไม่ฉลาด
มีความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ทลาย
แล้วก็ชะล้างอ่าป้องกันการชะล้างดิน
ค่ะ ป้องกันชะล้างรากด้วย
ค่ะ
เนาะแยกไป
ค่ะ ก็ประมาณ ค่ะ เนื่องจากระดับ
ครับส่วนนี้ก็นะครับ
มีปัญหาแล้ว
ครับตอนนี้ก็ได้เป็น
ค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดโฆสิทธารามนะคะ ที่ทุกท่านเห็นนี้เป็นแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาที่โรงเรียนได้จัดทำเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆได้สืบสานตามรอยศาสตร์พระราชานะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นโคกค่ะนะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นหนอง หนองก็คือเราจะกักเก็บน้ำค่ะ และด้านนี้ก็จะเป็นนานะคะ ซึ่งมีสามส่วนตามทฤษฎีของในหลวงรอสิบนะคะ เราได้จัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกๆชาวโคสิตแล้วก็ชุมชนในตำบลน้ำบานของเรานะคะ ซึ่งในการจัดทำนี้เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหลายภาคส่วนมากๆเลยนะคะทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะคะ ที่ทุกท่านรักแล้วก็เมตตาโรงเรียนของเราค่ะ